ช่วงบ่ายวันนี้นายจิรพันธ์เพชรขาว หรือว่าหมอปลา พร้อมด้วยนายธนวัฒน์ชาวสมุทรหรือว่าโกบอย ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนที่ทุ่งกลาดหมู่ แปด ตำบลบางละมุงเข้าช่วยเหลือนางสาววรรณิสามาตัน อายุ ห้าสิบแปด ปี มีอาชีพเป็นผู้ที่ค้าขายเสื้อผ้านะคะ พร้อมกับเผยว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวชื่อน้องฟ้าอายุ สามสิบสอง ปีผิดปกติ อาการคล้ายมีวิญญาณลี้ลับเข้าสิง และมักชอบเพ้อว่ามีองค์หยั่งรู้อนาคตระลึกชาติได้ กระทั่งอาการรุนแรงมากขึ้นถึงขั้น คว้าอาวุธมีดติดตัวสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในครอบครัวมาก ขณะที่ญาติกำลังให้ข้อมูลกับหมอปลาและโกบอยอยู่นั้น น้องฟ้าก็เดินออกมาต้อนรับหมอปลาแล้วก็โกบอย ทั้งที่ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อน โดยมีอาการปกติพูดคุยรู้เรื่อง ไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใด ก่อนจะเชิญทีมงานเข้าไปนั่งในบ้าน หลังจากสอบถามอาการแล้วก็ขอให้น้องฟ้า ซึ่งอ้างว่ามีร่างเทพอยู่ในตัวมาประทับร่างให้สื่อมวลชน ได้ดู แต่น้องฟ้าพยายามอยู่หลายครั้งปรากฏว่าไม่สามารถทำได้ อีกทั้งยังเตือนผู้ชมให้ใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ หมอปลาบอกว่าการที่เดินทางมาครั้งนี้เนื่องจากพ่อแม่ของฟ้าโทรไปขอความช่วยเหลือว่าฟ้าเนี่ยมีอาการน่ากลัว ชอบถือมีดเดินไปมา ก็เลยเดินทางมาพร้อมกับการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมือง pattaya มาช่วยกันจับเพราะคาดว่ากลัวจะวิ่งหนีเพราะมีอาวุธเนี่ยนะคะ แต่เมื่อมาถึงพูดคุยรู้เรื่อง จากการสัมผัสไม่พบสิ่งผิดปกติ เชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเครียด อกหักจากแฟนเก่า ซึ่งหากต้องการรักษาก็จะนำตัวไปรักษา ซึ่งในช่วงนี้น้องฟ้าสัญญาว่าจะไม่ทำให้ครอบครัวเกิดความหวาดกลัวอีกแล้วค่ะ
ไม่เคยค่ะ ที่ว่าแม่ ที่แม่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าปกป้องลูก แต่แม่ไม่เคยเห็นลูกยุ่งกับยาเสพติดเลยค่ะ
เพราะว่าเงินทองก็ไม่ได้เอาไว้ให้เขาครับ
ตั้งแต่อ่าเงินก็ไม่เคยให้ลูก ให้ลูกวันละ ยี่สิบบาททุกอย่าง ไม่ได้ให้ลูกเยอะ
ลูกอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบกว่าแล้วครับ
สามสิบ
สามสิบกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เชื่อว่าต้องมีอะไรเข้าตัวถูกไหม
อา ถูกค่ะ กลัวค่ะ กลัวมากเลย
มันเป็นมายังไงไอ้เรื่องเนี้ยคิดว่าน่าจะมาจากไหน
น่าจะมาจากที่ว่าเขาไปทำอะไรมาหรือเปล่า หรือว่ามีคนมาแกล้งเขาหรือเปล่า มีคนมาทำอะไรใส่เขาหรือเปล่า อะไร เรื่อง เรื่องผู้หญิงอะไรนั่น
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นผมก็ว่ามันน่าจะหายไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเจ็ดแปดปีจะจะสิบปีอยู่แล้วครับ
เรียนจบมานี่ยังไม่ได้ทำงานเลยค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
เรียนจบมาก็เป็นเลยอะค่ะ มี มีครอบครัวเลิกจากกัน แล้วก็มาเป็นแบบนี้เลย
ครับทุกวันนี้หวังว่าจะหายนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะ ขอให้ลูกหายเถอะค่ะ
คือความหวังสุดท้ายแล้วครับมาหา
เพราะว่ามันทุกข์ใจมากค่ะ
ลูกคนเดียว
หมอปลา
อันนี้คนเล็กค่ะ มี สาม คนค่ะ คนโตเขามีครอบครัวกันหมดแล้วค่ะ อันนี้คนเล็กค่ะ
สงสาร
ค่ะแต่ท่านมาเหมือนเป็นเป็นร่างแบบคนใส่ชุดไทยนะคะแล้วก็เป็นรองเท้าแหง่งๆแล้วก็แบบมาเป็นแสงสีทองระยิบระยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นใคร
อยากให้ท่านลงเนี่ย
อ่าผมอยากรู้ว่าเขาเป็นใครทำไมต้องเรียกท่านด้วยเขาใหญ่มากเหรอครับหรือเขายังไงเขาศักดิ์สิทธิ์มากขนาดว่า
ถาม ถามว่าใหญ่ไหม เมื่อประมาณหนูจะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อประมาณแปดปีก่อนให้หลังอะค่ะ พอดีตอนนั้นหนูทำงานอยู่ในส่วนของฝ่ายบุคลากร แล้วทีนี้หนูต้องออกจากงานโดยไม่ทราบสาเหตุเพราะว่าทุกครั้งที่เลิกงานนะคะ ปาก็จะนั่งสมาธิกรรมฐานใส่ชุดขาวทุกเย็นค่ะ แล้วก็เสร็จแล้ว มันจะมีเขาเรียกว่า บางอย่างเข้ามาเหมือนกับมาพูดกับเราทีแรกปานึกว่าโดนอาการคุณไสยก็เนี่ยค่ะ ก็ก่อนเกิดเหตุก็เคยได้ไปรักษาที่คุณหมอปลาอยู่ ปรากฏว่าท่านบอกไม่มีอะไร
เคยไปหาหมอปลามาก่อนหน้านี้
เคยเคย
เคยมาครั้ง
เคยด้วยเหรอครับ
ค่ะ
หนึ่งค่ะเคยไป
เคย
ไม่
ครั้งหนึ่งค่ะ
ประมาณสี่ห้าปีที่
เคย
สี่
แล้วครับ
ไปกับคุณ
ห้าปีที่แล้วค่ะ
ไปทำอะไรไปทำอะไร
พ่อคุณแม่ค่ะ ก็ไปช่วงไปช่วงที่
ไปช่วงไหนอะไร
ที่อยู่บนเรือนไม้ค่ะเรือนไทย
ถ้าเรือนและได้อยู่ที่นั่นไหม
อยู่ค่ะได้เจอได้ท่านให้
อยู่กี่วัน
ไม่ไม่ได้นอนค้าง
เจอกัน
ไม่ได้
ค่ะ
เอาทำไมอ่ะถ้าถ้าไม่
นอนครับไป
แต่แต่
พี่ถ้าไปรักษา
คือช่วงนั้น
แต่ว่า
มันต้องอยู่ดิ
แต่แต่
ช่วงนั้นหมอปลามีแขกเยอะค่ะ
แต่แต่ว่าได้ได้แบบนอนค้างอยู่
ตอนที่ว่าไปซื้อพริกไทยมาครับช่วง
ที่ไทย
อ๋อคือแสดง
นั้น
สด
ว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่น
ไม่ได้อยู่ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คงจะไปหาแล้วก็กลับแค่นั้น
ฮะ ครับครับครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้อยากให้ท่านออกมาเลย
ได้ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ ทำไม่ได้ค่ะ สั่น จะไป
แล้วทำไม่ได้แล้วจะให้ยังไงอ่ะ
หมอ
แม่กับครอบครัวเขาโทรศัพท์ติดต่อให้ทีมงานเรามาช่วยเนี่ย
ค่ะ
มองว่าน่ากลัวนะแต่พอมาเจอภาพเหตุการณ์จริงเนี่ย มันไม่น่ากลัวอย่างที่ ครอบครัวเนี่ยโทรไปปรึกษาเล่าเลยเราอุตส่าห์เตรียมเจ้าหน้าที่อาสามาด้วยเพราะคิดว่าอาจจะต้องมีการวิ่งหนี อาวุธใช่ไหมแต่ถึงเวลาเขาคุยรู้เรื่อง
ใช่ค่ะวันนี้ปกติ ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย
ค่ะ
กังวล
อ๋อมันอยู่ในตู้เข้าทำงาน
ในเรื่องตัวสิ่งที่เขาเป็นอยู่เท่านั้น
ไม่ได้เขามันอยู่ในตู้อยู่เข้าไม่ได้
ว่าเขามีองค์นะฮะ
อันนี้รักษาหายไหม
รักษาได้แต่เขาก็ต้องยอมให้ไปอยู่กับผมที่เพชรบุรี
ของอยู่ไหน ค่ะ ค่ะอยากให้ลูกรักษา
อืม
ก็คือเป็นห่วงแต่สิ่งที่เขาเล่ามันน่ากลัวแต่พอเรามาเจอภาพจริงแล้วมันไม่น่ากลัว
หรือว่าตื่นเต้นที่ไม่เลยไม่เลยไม่กล้าทำอะไร
วันนี้เขาเป็นแบบแปลกที่สุดเลย
ตื่นเต้นมาตื่น
เพราะตื่นเต้นที่เห็นกล้อง
อ่ะทุกครั้งไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่ไม่ค่ะเมื่อกี้พอเจอคุณหมอปลาก็ว่าจะเดินเข้าไปทักทายแบบ
หรือเปล่าท่าน
แต่เท่าที่จับมือหรือว่าเข้ามาในบ้านเนี่ยสัมผัสอะไรไม่ได้เนาะ
ไม่มีอะไรเลย
น้องน่าจะเครียด น้องน่าจะเครียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลย
หนูเครียดไหมพี่ก็ถามเนี่ย
ไม่ค่ะไม่มีอาการ
หมอปลาคิดว่าเขาน่าจะเครียดแล้วก็
ผมว่ามันน่าจะมีผลอยู่แล้ว เพราะเขาอกหักกับแฟนทางใต้มาด้วยไง ก็แม่บอกว่าหลังจากที่น้องเลิกกับแฟน และกลับมาอยู่บ้านก็เกิดอาการ
ใช่ค่ะ
คือประเด็นท่านอยากมีผัวใช่ไหมท่าน
ก็เดี๋ยวไว้นัดแนะนะว่าว่าจะ
เออแต่นัดได้ว่าจะเจอกันจะไปเมื่อไหร่แต่สัญญาท่านสัญญากับ
ก่อนจะไปก่อนจะไปก่อนที่จะเดินทางไปหาหมอปลาเนี่ยรับปากหมอปลาก่อนนะว่าจะไม่ทำนะหรืออะไรอย่างนี้นะ
อย่าไปทำอะไรแม่ก่อนนะช่วงเนี้ย
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทำกับหมอปลา
อ้าวท่านเพิ่งเสด็จมาไอ้ท่านเลิฟ
ขออาจจะทานอนุญาต
โอเคเนาะ
จบครับ